มาดูความพร้อมในการเตรียมจัดงานกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติในวันพรุ่งนี้กันค่ะ โดยทุกเหล่าทัพได้เตรียมยุทโธปกรณ์หน่วยทหารทั้งกทมและต่างจังหวัดเข้าประจำสถานที่จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ยานเกราะล้อยางรถถังชนิดต่างๆ ปืนใหญ่รถฮัมวี่และเฮลิคอปเตอร์ เคลื่อนเข้าสู่จุดประจำการแสดงที่กองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์ในกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กองทัพอากาศได้ตั้งแสดงยุทโธปกรณ์การแสดงสุนัขทหาร ส่วนไฮไลท์ของงานคือการแสดงของเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก เครื่องบินขับไล่กริพเพน โดยจะแสดงณกองบิน หก ดอนเมือง พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศและการบินแห่งชาติ สนามบินเล็กกองทัพอากาศทุ่งศรีกัน และที่ต่างจังหวัด ณ โรงเรียนการบิน กองบินต่างจังหวัดทุกแห่งทั่วประเทศ ฝูงบินสนามและชายแดนและกองกำลังทางอากาศเฉพาะกิจที่เก้าด้านกองทัพเรือนำอาวุธยุทโธปกรณ์เรือและอากาศยานมาจัดแสดงให้เด็กและเยาวชนได้สัมผัสกันอย่างใกล้ชิด ณ บริเวณลานอเนกประสงค์ กองบัญชาการกองทัพไทย ถนนแจ้งวัฒนะ และพื้นที่หน่วยต่างๆของกองทัพเรือ ทั้งนี้หลังจากจบกิจกรรมวันเด็กแล้ว วันที่ สิบ มกราคม ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป จะมีการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์ต่างๆ กลับหน่วยที่ตั้งตามปกติ